ณะที่นั่งริมแม่น้ำ แม่น้ำสางเนี่ยนะครับสางนี่น่าจะชื่อต้นต้นไผ่นะฮะ
ครับ
ก็เขาเปรียบเปรยว่าวังเวียงกับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยฮะ
ปลายบ้านเราครับ ครับ
ใกล้เคียงกันครับท่านสวคุณพัชชาครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
คล้ายๆกัน อากาศก็คล้ายๆกันแต่ว่าขณะนี้วังเวียงก็กำลังเจริญแล้วก็ การท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่า ฝรั่งยังน้อยกว่าที่อำเภอปายบ้านเรานะครับ แต่ว่ามันก็กำลังเดินทางไปสู่ความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็เราก็มาสิ้นสุดกันที่วันนี้วังเวียงแล้วรุ่งเช้าก็จะเดินทางเข้าเวียงจันทร์แล้วพรุ่งนี้เย็นเราก็จะไปพักหนองคาย
ก็ ครับ
ผู้คนบนรถคณะของเรามาก็โอเคหมายความว่ามีความสุขดีสนุกนะครับจาก
ค่ะ
ที่คุณหมออาจารย์สุวัฒน์ได้พูดถึงเรื่องสุขภาพและการเมือง ผมเองก็ยับยับการเมืองไปบางส่วน
ค่ะ
ก็ทุกคนก็มีความสุขดีครับคุณพัชชาและท่านสววารินครับ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะอาจารย์หนึ่งกันขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ก็
ขอบคุณมากครับ
ค่ะยังไงก็เก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ อาจารย์คะ
ที่จริงเมื่อเช้าว่าจะรายงานสดคราวนี้ผมก็เดินทางจากหลวงพระบางมาวังเวียง
ค่ะ
มันมีขึ้นบ้างไม่มีขึ้นก็เลยไม่ได้รายงานสดรายการหักศอกนอกสภาก็เลยต้องมารบกวนท่านสววารินและคุณพัชชาขอรายงานให้ท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
คณะที่มานะครับมีความสุขดีแล้วก็ลูกๆญาติๆไม่ต้องไปห่วงที่มากับครอบครัว
ค่ะ
สิบสาม สยามไทยโดยยายเมาเนี่ยนะครับของเรา
ค่ะ
ครับ
ดูแล take care ดีแล้วก็อุบลบุญโชติก็ก็ดูแล take care ดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ ก็เป็นการรายงานสดโดยอาจารย์หนึ่งแก่นบุญรอดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นค่ะ ในเรื่องของสนามบินที่วังเวียงของอาจารย์หมอสุวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะท่านคะ
ครับ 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 ครับครับ
อาจารย์หมอทิ้งประเด็นไว้ให้ท่านให้วิเคราะห์เรื่องอู่ตะเภา
ผมผมคิดว่าเรา คงคงเป็นหน้าที่ในของเรานะครับอย่างน้อยๆวันนี้แฟนรายการเราเนี่ยได้ไปเที่ยวลาวด้วยนะครับลาวยังมีวิถีชีวิตของคนลาวเดิมๆนะครับแม้กระทั่งเขาผ่านยุคของความเดือดร้อนนะครับผ่านบ้านแตกสลายขาดมาแต่วันนี้
ค่ะ ค่ะ
ความสงบในบ้านเขาเนี่ยมากกว่าเราแน่นอนฮะเพราะว่าคนลาวไม่ได้ลุกขึ้นมาเผาบ้านเผาเมืองเหมือนบ้านเรา
ค่ะ อืม
แน่นอนเลยฮะที่เราเห็นเราไปผมไปหลายเที่ยวแล้วครับที่หลวงพระบางนี่ก็ไปหลายเที่ยวแล้ว
ค่ะ
ผมยืนยันนะครับของเขาไม่เหมือนบ้านเราตรงที่ว่า คนของเขาเนี่ยรักบ้านรักเมืองไม่ลุกขึ้นมาเผาบ้านบ้าเผาเมืองตัวเอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
นี่จริงๆอาจารย์ประเด็นที่อาจารย์หมอสุวัฒน์กับอาจารย์หนึ่งแก่นทิ้งไว้นะครับผมคิดว่าผมอยากจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับอันแรกนะครับ วันนี้ ในในในทางยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับสิ่งที่เราต้องถามก็คือว่า ประเทศไทยต้องต้องเลือกพันธมิตร
ทำไมคะท่านหมายความว่ายังไงคะท่าน
ต้องเลือกพันธมิตรเพราะว่าถ้าเราวันนี้เราเลือกผิดทางเนี่ยนะฮะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเป้าหมายของการโจมตีทันที
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าวันนี้ เราเรายอมให้มีการใช้สนามบินอู่ตะเภา
ค่ะ
และจริงๆแล้วสหรัฐเองต้องการใช้สนามบินอันนี้เนื่องจากว่าสนามบินนี้มีเพื่ออำนวยความสะดวกในการในการบิน
อืม
แล้วเครื่องบินที่ที่เป็นรุ่นใหม่ๆทั้งหมดเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างมีหมด
ค่ะ
เขาอยากใช้ที่นี่และระยะการบินจากจากจากไทยเนี่ยไปอิหร่านไปอิรักเนี่ย
ค่ะ
มันสะดวกที่สุดใกล้ที่สุดประหยัดที่สุด
อ
นี่คือืสิ่งที่ที่ที่สหรัฐต้องการแต่เราถึงต้องถามไงว่าวันนี้
ม
ถ้าจะต้องเลือกในในฐานะที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เราก็ต้องต้องเลือกว่าค่ายปัจจุบันก็คือจีนกับสหรัฐ สหรัฐตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
แล้ว การแก้ปัญหาเศรษฐกิจของสหรัฐตั้งแต่ก่อร่างสร้างตัวมาสองร้อยกว่าปีเนี่ย
อืม อืม
ทุกครั้งที่สหรัฐมีปัญหาด้านด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ จะทำยังไง
สหรัฐจะเปิดสงคราม
อืม ค่ะ
เพื่อขายอาวุธ
ตัวอย่างเช่น
นะในเวียดนาม
อืม
นะในตะวันออกในตะวันออกกลาง
ค่ะ
ในแอฟริกาก็หลายแห่งในทั่วโลกนะครับนี่คือคือกระบวนการที่สหรัฐใช้นะครับฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าวันนี้
ค่ะ
เราเลือกสหรัฐก็คือหมายความว่า จะจะต้องร่วมเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับสหรัฐ
ค่ะ
นะครับถามว่าถามคนเพื่อนบ้านเราในละแวกนี้แต่เมื่อกี้เนี้ยอย่างราวเนี่ยเขาตอบได้เลยว่าเขาไม่เอาละ
ค่ะ
เขาไม่เอาละ
ชะตากรรมที่ว่านี่คือ
ถ้าเข้าสู่ภาวะสงคราม
ค่ะ
เราจะเป็นเป้าที่ถูกโจมตีเพราะเป็นฐานฐานบินที่สำคัญ
ของสหรัฐ
แล้วจากเนี้ยที่วังเวียงเนี่ยเราเห็นว่าเขาเอาอาวุธไปจากอุดร
ค่ะ
แน่นอนครับที่นี่จะเป็นที่พักอาวุธและที่พักอาวุธก็คือคลังแสง
อืม
การโจมตีทางการทางทางการทหารก็ต้องโจมตีคลังแสง
ใช่
นะครับฐานบินนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเราจะดูว่าวันนี้ทางซีกของจีนมีใครบ้างมีจีน มีเกาหลี มีญี่ปุ่นมีอินโด
ค่ะ
มีอินเดีย
อืม
มีอิหร่าน มีรัสเซีย
ค่ะ
มหาอำนาจทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด อำนาจในภูมิภาคนี้ทั้งหมดเมื่อรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าประชากรน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งของโลก
ใช่ แค่จีนกับอินเดียก็มหาศาลแล้ว
ครับผม ครับแล้วก็ส่วนสหรัฐเองเนี่ยมีไม่มาก
ค่ะ
ถ้าถ้าจะต้อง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 ดูทำจุดศูนย์กลางของการอยู่นะเราอยู่ท่ามกลางของเอเชียพันธมิตรเอเชีย
ค่ะอืม
วันนี้ถ้าบอกว่าถ้าจะใช้เนี่ยผมคิดว่า เราเสี่ยงไหมเสี่ยง
ค่ะ
เพราะจีนประกาศเลยนะครับจีนประกาศเลยตอนที่สหรัฐมาซ้อมรบคราวที่แล้วเนี่ย
ค่ะประกาศว่า
จีนประกาศว่าเขาจะใช้ใช้สิทธิป้องกัน
ค่ะ
คือใช้สิทธิป้องกันหมายความว่าถ้ามีการล่วงล้ำอธิปไตยของจีนเมื่อไหร่นะเขายิงทันที
อืม
สมมติจะขึ้นที่ไหนก็ยิงที่นั่นแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ยิงยิงแบบยิงเครื่องบินมันใช้ขีปนาวุธยิงเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เลย
ค่ะ เล็งเป้าล็อกเป้าได้
ครับผมล็อกได้หมด
ค่ะอืม
ที่อาจารย์หมอบอกว่าเนี่ยเขาไปอยู่ตามชายแดนทั้งหมดแล้วเขาเอาเครื่องขีปนาวุธมาล้อมเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ต้องถามนะครับว่า
ค่ะ
วันนี้เองเราก็ต้องกลับไปในในในแง่ของอำนาจอธิปไตยของประชาชน ถ้าวันนี้เองนะฮะรัฐบาลเนี้ย เลือกข้างที่จะไปอยู่สหรัฐเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ต้องถามประชาชนเอาไหม
อืม
รัฐธรรมนูญถึงเขียนบอกว่าต้องกลับไปถามสภา ว่า เรื่องนี้ต้องผ่านสภาไหม
ค่ะ
คำตกลงต่างๆต้องผ่านไหมในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่คือสิ่งที่ที่เราเราเรียกร้องมาตลอด นะครับเรียกร้องมาตลอดแม้กระทั่งขั้นตอนในการประกาศสงครามเองเนี่ยเขาก็ไม่ให้รัฐบาลประกาศเอง
ค่ะ
เป็นพระราชอำนาจสิ่งเหล่านี้คือบอกว่า
ค่ะ
แต่พระราชอำนาจนี้พระองค์ทรงใช้ภายใต้กรอบของมาตราสามก็คืออำนาจอธิปไตยพระองค์ใช้ผ่านตรงนี้
อืมค่ะ
นะครับ นะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เราเราอยากจะให้ให้ให้โฟกัสว่าในฐานะประชาชนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องฐานทัพตรงนี้ ที่จะใช้เป็นฐานให้สหรัฐใช้ที่อุตภเปาเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับว่าจะสำรวจอากาศ
ค่ะ
นะครับอย่าไปเชื่อแล้วก็เราต้องเข้าไปตรวจสอบว่าตอนโอบามามาเนี่ยเครื่องบินที่มาโอบามาเป็นประมาณสักสิบลำได้มั้ง
ค่ะ
เอาอะไรมาไว้ที่อุตภเปา
อืม
ฮะคุณสุกำพลตอบได้ไหมว่าเขาเอาอะไรมาไว้ตอบเราได้ไหม
ค่ะ
รัฐสภาเองวุฒิเองก็ต้องเปิดประเด็นเรื่องนี้แล้วขอให้ถามก็ว่าเขาเอาอะไรมาแล้ววันนี้เอากลับมาหรือยัง
ต้องมาชี้แจงให้ประชาชนทราบด้วย
ครับผม แล้วข้อตกลงที่จะใช้อุตภเปาเนี่ยที่ทหารทำรัฐบาลทำเนี่ยว่ายังไงความจริงแล้วรัฐสภาและวุฒิเนี่ยต้องเรียกมา
ค่ะ
เรียกมาดูนี่คือสิ่งที่เราต้องฝากกันบ้านไปทางวุฒิสภา
แต่ตอนนี้เงียบ
เงียบครับ
แต่มีการกระทำนะไม่ใช่ว่าไม่มีค่ะ
ครับครับ เอาละตรงนี้ประเด็นเรื่องนี้ผมคิดว่ายาวครับแล้วก็คงจะต้องพูดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะท่าน
ในในในคราวต่อไป
ค่ะ
สิ่งที่เมื่อกี้นี้ผมอยากจะพูดเกี่ยวในในลาวนะครับ เออ เรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะทำไมคะท่าน
เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยแบบว่าอาจารย์หนึ่งแก่นมานั่งเรือเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ค่ะ
เหมือนกันในลาวถ้าเราไปเราจากจาก จากเวียงจันทร์เนี่ยไปหลวงพระบางจากหลวงพระบางมาเวียงจันทร์เนี่ยถ้าเรานั่งรถก็คือวันหนึ่งเหมือนกัน
อืมค่ะ
แล้วเขาก็จะไม่ตัดถนนอะไรมากมายถนนเขาก็สองเลนธรรมดา
ค่ะ
มันมีหลักสำคัญอยู่อันหนึ่งในกรณีท่องเที่ยวนี่นะฮะ เขาเนี่ยพยายามจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในประเทศนานที่สุด
อืม
เพื่อจะได้เอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายในประเทศ
ค่ะ
และการท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญที่สุดคือผมเองผมมองที่ลาวที่เราเห็นเนี่ยที่มันแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือว่า
ค่ะคือ
ในลาวเนี่ยคุณไม่สามารถจะเอาไกด์เราข้ามไปทำทำหน้าที่ไกด์ได้นะครับ
คือต้องใช้ไกด์ของที่ลาว
มัคคุเทศก์ต้องใช้ของเขา แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นด้วยมีส่วนกลางทั่วทั้งประเทศกับส่วนกับกับท้องถิ่น
ค่ะ
แต่บ้านเราไม่เห็นมีเลยผมเห็นดูไกด์ที่ ที่วัดพระแก้วเนี่ย นะฮะ
ค่ะ
ไกด์คนไทย มันจ้างไปเหมือนเด็กขับรถอะฮะ
ค่ะ
ส่วนเวลาบรรยายในวัดพระแก้วเนี่ยผมเห็นไกด์เกาหลีเกาไกด์ของ
ประเทศนั้น
ของไอ้ อิตาเลียนเนี่ยก็ว่าตุ้ยภาษานั้นไปเลย
ๆค่ะ อืม
ซึ่งมันไม่ได้ครับ
เขาจะมารู้ดีเท่ากับคนไทยได้ยังไง
ใช่ครับแล้วเราจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องการสงวนอาชีพ
อืม
นะตรงตรงนี้เราถ้าถ้าเรามองปุ๊บหนึ่งเนี่ย การท่องเที่ยวที่ว่าทำตัวเลขเยอะในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มันเยอะเฉพาะตัวเลขแต่จริงๆเงินตกต้องประเทศไม่มีเพราะบ้านเราเนี่ยถ้าเราเช็คจำนวนทัวร์ที่เข้ามาแล้วเนี่ยทัวร์ศูนย์เหรียญจะมีจำนวนมากทัวร์ทัวร์ศูนย์เหรียญนี่ไม่ได้ตังค์นะฮะ
ทำไมคะท่าน
เขาทุกทุกอย่างมันผ่านบริษัทบริษัทเขาหมดเช่นผมผมจากเกาหลีมาตั้งใช่ไหมเขาตั้งบริษัทในไทย
ค่ะ
แล้วเขา ของเงินทั้งหมดเขาจะโอนกันอย่างนี้เขาไม่มีการเอาเงินเข้ามา
อืม
สินค้าเขาก็นำเข้ามา
ค่ะ
บางบางบางทัวร์นี่เอาน้ำเข้ามาด้วยเอาอาหารเข้ามาด้วย
อืม
ถ้ากับมาบ้านเราไม่ได้กินอะไรเลย มาใช้ทรัพยากรของเรา
ใช้ของทัวร์ บริษัททัวร์เกาหลีที่มาตั้งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละ
ครับผม ใช่ ไกด์ก็ของเขาอะไรของเขาเขาหมดเลยบริษัทไอ้รถรถก็เป็นของเขาหมด
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ที่ที่เราเราเราเห็นว่ามันไม่น่าจะถูกต้องแล้วทุกครั้งที่มีวิกฤตทางบ้านเมืองเนี่ยพวกกลุ่มที่ทำท่องเที่ยวพวกโรงแรมที่ออกมาพูดอย่างเดียวว่าเอออย่าทำอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวกระทบเรื่อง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 ท่องเที่ยว
ค่ะ เรื่องการท่องเที่ยว
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขผมว่าไม่เยอะหรอกครับประโยชน์ตกต้องในประเทศไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเรามาคำนึงดูนะว่าเราจะสร้างอาชีพให้คนไทยอย่างใกล้ท้องไกด์ท้องถิ่นใกล้ไกด์ส่วนกลางเนี่ย
ค่ะ
มันต้องเป็นคนไทย
อืม
รถทัวร์ก็เหมือนกันคุณต้องดูว่าถ้าคุณมีธุรกิจที่ประเภทแอบแฝงและคุณนำเงินออกโดยไม่ประเทศไม่ประเทศไทยไม่ได้ประโยชน์เนี่ยคุณต้องไม่ไม่ให้เปิด
ค่ะ
เราจะเห็นในลาวเองเนี่ยเขาก็เขาก็ควบคุมเรื่องนี้
แต่ไทยไม่มีการควบคุม
ไปเขมรก็เหมือนกัน
อืม
มาเลเซียก็เหมือนกันพม่าก็เหมือนกัน
ทุกประเทศ
ผมเนี่ยเราเที่ยวรอบๆเอเชียทั้งหมดแล้วก็เห็นว่าเขาให้เกียรติ มัคคุเทศก์ของเขา
ค่ะ
ให้เกียรติมัคคุเทศก์ท้องถิ่นของเขาเพื่อการสร้างงาน
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ที่อยากจะฝากไปเหมือนกันเพราะว่า ผู้ชมรายการของเรานะครับแฟนรายการนะครับช่วยสังเกตอยู่ที่ที่ผมสังเกตไหม
ค่ะ
และจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับพวกนี้ตัวเลขหลอกทั้งนั้นเพราะบ้านเราเนี่ยทัวร์ศูนย์เหรียญเยอะมาก เยอะมากๆเลยครับนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการนำเอาวัฒนธรรมเนี่ยมาใช้ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้อาจารย์หนึ่งแก่นเทียบหลวงพระบางว่าเหมือนกับแบบเหมือนกับปลาย
ค่ะ
ไม่ใช่เรียกอะไรนะ
ปายค่ะแม่ฮ่องสอน
ไม่ ปลายแต่วันนี้ปลายนี่ล่มสลายแล้วนะครับ
ใช่
นี่นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเวลาเราเปิดแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ย เราไม่เคยสกัดกั้นไอ้วัดไอ้วัฒนธรรมของกรุงเทพเนี่ย มันไหลเข้าไป
ค่ะ
นะคุณจะไปเห็นแล้วว่าในตลาดท่องเที่ยวที่ปลายจะมีมือถือ
อืม
มีมีมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะเลยแทนที่จะทำให้สินค้าพื้นเมืองเนี่ยมันสามารถขายได้นะครับการขายไอ้วัฒนธรรมท้องถิ่น
ค่ะ
มันก็เลยไม่สำเร็จไงแล้วท้ายที่สุดก็ถูกกลืน
อืม
นะครับเหมือนกันคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้ก็จะเล่ร่อนไปเรื่อยๆ
ไปที่อื่น
นะครับเราจะเห็นได้ว่าจากประวัติการของของคนพวกนี้นะครับคนที่ทำการค้าในตลาดพวกนี้เขาจะมาจากภูเก็ต
ค่ะ อืม
มาจากสมุย
ค่ะ
มาจากกระบี่แล้วขึ้นไปทางเหนือ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาภาคกลางมาตลาดดอนหวายอะไรพวกนี้ทั้งหมด
ทุกที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับผมครับ ตลาดร้อยปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอตลาดล่มเขาก็ไป ก็ทิ้งทิ้งแต่ไอ้ความไอ้ความไอ้ไอ้ล่มสลายไว้
เขาก็ย้ายที่ เสื่อมโทรมเอาไว้
นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยเราจะเอาตัวเลขเป็นตัวกำหนดต้องดูว่าประโยชน์ตกต้องนั้นเป็นไงนะครับ
ค่ะ ค่ะท่าน
ครับ
มาในส่วนของประเทศไทย ในส่วนที่เป็นภาคการเมืองกันต่อนะคะเรื่องของดุลพินิจ
ครับ
คำวินิจฉัยต่างๆของศาลพูดถึงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมความหนักแน่นหรือว่าการตัดสินไปแล้วแล้วการนำไปใช้การนำไปปฏิบัติความเชื่อถือศรัทธาของคนท่านมองว่ายังไงคะโดยเฉพาะกรณียกตัวอย่างกรณีคุณก่อแก้ว
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับ คือกรณีของคุณกอดแก้วเนี่ยนะครับเป็นเรื่องกระบวนการที่มันเข้าสู่ศาลแล้วถ้าเป็นความผิดทางอาญา
ค่ะ อืม
ศาลก็จะให้ประกัน
ค่ะ
ให้ประกันเสร็จแล้วในสัญญาประกันก็จะบอกว่าคุณห้ามไปทำอะไรบ้าง
ใช่
แต่ปรากฏว่าผมเองผมก็แปลกใจไงว่า คนที่ศาลห้ามทั้งหมดคือเขาทำหมดอะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่คอขาดบาดตายถึงขนาดศาลจะกลัวตายนะถ้าคดีไหนยังไม่กลัวตายนะ
ค่ะ
ก็ก็ไม่ไม่ได้ไม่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 เป็นไปอย่างที่เราคิดอะ
กรณีคุณก่อแก้วตามข่าวนะคะท่านก็จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะก็มีการรายงานบอกว่านายเสรีสุวรรณภานนท์อดีตรองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรนะคะกล่าวถึงประเด็นสมาชิกภาพการเป็นสสของนายก่อแก้วพิกุลทองหลังถูกศาลอาญามีคำสั่งถอนประกันตัวว่าหากดูตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกวรรคห้านะคะประกอบ
ครับ ครับ
วงเล็บห้าค่ะประกอบมาตราหนึ่งร้อยสองวงเล็บสามแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยวงเล็บหนึ่ง
ครับ
สองและก็วงเล็บสี่นะคะชัดเจนว่านายก่อแก้วยังไม่ได้พ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสส
ครับ ครับ
ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดแต่ต้องไปดูที่ข้อบังคับพรรคเพื่อไทยที่กำหนดคุณสมบัติของการเป็นสมาชิกพรรคค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเท่ากับซึ่งเท่าที่จำได้มีข้อบัญญัติไว้ว่าหากถูกคุมขัง
ฮะ
โดยคำสั่งของศาล
ครับ
หรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้ถือว่าบุคคลนั้นขาดการเป็นสมาชิกภาพ
ครับ ครับ ครับ
ของพรรค
ครับ
ค่ะท่าน
คืออย่างนี้ครับแม้ในในในตัวบทบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขายังไม่ขาดการการเป็นสมาชิกภาพ
อืม
ของของสภานะฮะ
ค่ะ
แต่แต่การเป็นเป็นสมาชิกของสภาได้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการการเป็นสมาชิกของพรรคก่อน ถ้าในระเบียบของพรรคเขียนไว้ว่าคุณต้องไม่เคยต้องต้องขังหรือถูกคุมขัง
อืม
ถ้าคุณโดนเมื่อไหร่ก็ขาดทันทีเพราะขาดปุ๊บก็ย้อนกลับมาสมาชิกภาพก็ขาดด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าตัวตัวตัวสมาชิกเนี่ยจะอยู่ลอยๆในสภาไม่ได้
ค่ะต้องมีพรรค
เป็นเป็นเจ้าไม่มีศาลนะครับ
อืม
หมาไม่มีเจ้าของไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็ต้องต้องต้องมีถ้าอย่างนั้นลักษณะอย่างเงี้ยก็ต้องดูเพราะว่าผมจำได้ว่าเคยมีอยู่พรรคหนึ่งเหมือนกันว่าเขาถูกจำขังถูกถูกถูกคุมขังก็ทำให้สมาชิกภาพขาดก็เลยต้องไปแก้ข้อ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 บังคับของพรรคใหม่
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับ
ให้ยังเป็นสมาชิกพรรคได้